สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ เราได้นำพระยารากหอม ซึ่งได้ นำมาจากสวนหรือไร่แปลงของเรานะครับ วันนี้เราได้เดินทางถึงกรุงเทพพระมหานครแล้ว วันนี้ก็เลยจะนำต้นพระยารากหอมต้นนี้มาทำการอนุรักษ์ไว้ ลองดูนะครับตามขั้นตอนที่เราจะทำอยู่ครับ นี่คือต้นพระยารากหอมนะครับที่เราได้มาแล้ว ลักษณะ ที่ชัดเจนคือใบสีเขียวแล้วก็มีสีขาวเป็นแถบๆนะครับ ความยาวของ ว่านที่เราได้มาครั้งนี้ที่จริงว่านนี่ยาวน่าจะเป็นเมตรครับแต่ว่าเนื่องจากขุดลึกมากใช้เวลาถึงสี่สิบกว่านาทีแล้ว เราก็ได้ หัวว่านมาแล้วนะครับนี่คือหัวว่านที่นำมาจากเมืองกาญจนบุรีครับ แล้วก็นี่คือ การที่ต้นว่านนี้เจริญเติบโตว่านพญารากหอมเติบโตนี่เข้าไปในซอกหินก็จะติดอยู่ด้วยครับเราได้นำเข้ามากรุงเทพด้วยเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมเราจะอนุรักษ์อย่างไรดีครับตอนนี้ก็เลยเราใช้ความคิดที่ว่า นำมาต่อยอดให้ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้เพื่อการศึกษาหรือว่าของคนที่มีความสนใจในการเรียนรู้เรื่อง สมุนไพรไทยที่ หายากและกำลังจะสูญพันธุ์ ทำไมมีสูญพันธุ์ครับก็เราฉีดยาฆ่ากัน ต้นไม้ธรรมชาติของเมืองไทยเราก็เลยจะต้องสูญเสียไปนี่เราได้ เจาะรูนี้แล้วนะครับเจาะรูที่นี่แล้วแล้วเราก็เพื่อจะได้นำเอาต้นไม้อันมีค่านี่นะครับสอดเข้าไปทาง ทางกระถางนี้ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ครับ ตอนนี้น่าจะได้แล้วเราก็จะเอาต้นไม้ต้นนี้ลอดเข้าไปในนี้ครับด้วยความพิถีพิถันอยากจะให้ต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ที่สามารถอ อยู่คู่กับ พวกเราอีกนานแสนนานอย่างน้อยก็เป็นต้นไม้เพื่อการศึกษานะครับที่ชื่อว่าพระยารากหอมครับพระยารากหอมเป็นสมุนไพรของไทยที่มีคุณค่ามาตั้งแต่โบราณ กำลังจะสูญพันธุ์นะครับตอนนี้เราได้นำเข้ามาทางนี้แล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเราก็ทำการใช้ นี่นะครับอุปกรณ์ที่เรานำมาครับเป็นอุปกรณ์นี้นะครับ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเราก็จะมาตัดขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะนำเอาต้นพระยารากหอมเนี่ย บรรจุลงไปในขวด อาจจะยากนิดนึงแต่เป็นการทำแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเราก็จะตัดตรงนี้ออกครับ ตัดด้านข้างนี้ออกนะครับท่านผู้ชม อันนี้ให้เป็นลูกข้างบนนะครับนี่ให้ให้เป็นชิ้นข้างบนชิ้นบนของของต้นไม้ สำหรับอันนี้ก็ให้เป็นชิ้นล่างนะครับท่านผู้ชม ชิ้นล่างเอ่อเรา เราจะเป็นอันชิ้นนี้เราจะ คงจะให้อยู่ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ ให้อยู่ในลักษณะนี้แต่ว่าเป็นการที่ เอาความพอเหมาะพอดี ก็จะตัดตรงนี้ครับเพื่อนๆเป็นต้นแรกที่เราได้นำมาปลูกในกรุงเทพของเรานะครับเพราะเราก็ศึกษาต้นนี้มานานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสและไม่มี จังหวะครับวันนี้เราได้มีโอกาสแล้วก็ขอเรื่องจึงขอนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อเป็นเคสกรณีศึกษาด้วยนะครับเนี่ยได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเราจะใช้ต้นไม้ต้นนี้ใส่ลงไปใน ในนี้นะครับในกรวยหรือว่าที่เราปรับปรุงให้ ให้เรียกว่ากรวยก่อนนะครับเพื่อนๆกรวยที่เรา สรรสร้างขึ้นมานะครับเพื่อ อนุรักษ์พระยา รากหอมของเรา พระยารากหอมเนี่ยสมุนไพรไทยที่มีคุณคุณสมบัติมีคุณค่าเท่ากับต้นโสมเกาหลีนะครับ ข้างล่างนี่เราจะใช้ ฟางครับที่นำมาจาก ฟาร์มเมื่อวานนะครับเราเอานำฟางมาจากกาญจนบุรีครับ เราก็ เอานำฟางใส่ลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อต้นไม้จะได้ มีความ สมบูรณ์แล้วก็ไม่ให้ต้นไม้ช้ำเกินไป รากข้างล่างนี้เขาจะได้ไม่ต้องช้ำนะครับ นี่เราก็ก็ได้แล้วครับตอนนี้ก็ได้แล้วเราก็จะหย่อนนี้ลงไปครับหย่อน หย่อน นี่ลงไปแล้วครับหย่อนลงไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆหย่อนลงไปครับท่านผู้ชม อันนี้ต้องอยู่อย่างนี้ก็ค่อยหย่อนลงไปนะครับเพื่อนๆ ปรับปรุงอีกนิดนึงแต่งอีกนิดนึงครับแต่งแต่งที่ตรงปากเขาตรงนิดนึง ก็คือยังไม่ไม่ ไม้สมุนไพรไทยเยอะมากที่มีคุณค่ามหาศาลครับ เป็นตำนานว่านสมุนไพรไทยเกินกว่าร้อยแปดชนิดครับที่เราได้ศึกษานะครับในการค้นคว้าทั่วประเทศไทย ก็อันนี้อีกอีกชิ้นหนึ่งที่ ชิ้นแรกที่นำมาปลูกในกทมจริงๆเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนที่มีความสนใจแล้วก็ ผู้ที่เรียนรู้กำลังศึกษาต้นว่านต่างๆก็มีความสนใจว่าพี่ เมื่อไหร่จะมี พญารากหอมมาให้ชมหน่อยวันนี้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆเราได้นำพญารากหอมที่สวยงามมาจาก กาญจนบุรีที่อยู่ในสวนของเราเองนะครับมีเป็นร้อยต้นครับที่ในสวนมีเยอะมากครับ ได้ไปสำรวจดูแล้วเพราะว่าเราจะปลูกป่าเพื่อสร้างคาร์บอนเครดิตแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็จะปลูกป่าสมุนสมุนไพรต่างๆที่เป็นของโครงการหลวงแล้วก็กำลังศึกษาอีกนะครับต้นไม้ของโครงการหลวงก็มีหลายต้นไม้ที่ที่เราน่าจะนำมาอนุรักษ์ต่อด้วยได้ขออนุญาตเอามาเพาะ มีอยู่ต้นหนึ่งครับที่สำคัญมาก ตอนนี้ก็ได้มาเพาะไว้ที่บ้านแล้ว เดี๋ยววันนี้เราอันนี้ได้อย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม เราก็จะเอามาใส่อย่างนี้นะครับ เพื่อนทำง่ายๆครับ การอนุรักษ์สิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ก็เราใช้ ใส่ลงไปเลยครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม แล้วก็นำเอา พระยารากหอมเนี่ยที่เราได้มาแล้ว นำใส่ลงไป ใน กรวยครับ แล้วเราก็หย่อนหย่อนพระยารากหอมลงไปนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆเอาต้องไปทางนี้นะครับ ต้องไปทางนี้ ผิดทางนะครับกลับทางกันครับ อย่างนี้คิดว่าเราจะได้มีต้นพญารากหอมนี่แขวนไว้ ในรั้วบ้านแล้วก็สามารถที่จะให้เพื่อนๆได้มาชมได้ในอนาคตนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติของ ป่าที่บรรพบุรุษของเราได้ ศึกษาแล้วก็ อยู่คู่พื้นแผ่นดินไทยเรามานานแล้ว เป็นสิ่งที่มีคุณค่าครับ อีกประการหนึ่งที่เราต้องมาช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครับ อนุรักษ์กันไว้นะครับ วันนี้เรานี่เราได้แล้วเราก็จะนำนี่มา นำมาใส่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็นำเอาเอาพญารากหอมนี่ใส่ลงไปในต้นในกระถางแล้วนะครับ ที่ดูอย่างนี้เพื่อจะได้ให้ หลายๆท่านได้ศึกษาถึงว่า พญารากหอมนี้เติบโตอย่างไรนะครับ ลองดูตรงนี้ครับ ลงมาถึงนี้แล้วครับเขาเป็นต้นไม้ธรรมชาติที่เราเห็นแล้วว่าขนาดโขดหินติดมาก็ยัง ติดมาเลยนะครับพญารากหอมยัง ติดต้นไม้ต้นนี้มาเลย ครับเราก็จะใส่ดินลงไปนะครับ เพื่อนๆค่อยค่อยใส่ค่อยๆใส่ไปครับ เพราะว่า จะมีผล ที่ดี และเรา รักษาหัวของเขาไว้อยู่อย่าให้เขาต้องเจ็บต้องช้ำ ครับ ในช่วงที่เรา กำลังปลูกนะครับแล้วก็ได้แล้วครับท่านผู้ชมเพื่อนๆคิดว่าต้นนี้จะเป็นต้นไม้ที่ต้นที่สวยต้นหนึ่งในประเทศไทยในอนาคตครับ ที่มีคุณค่า ทางสมุนไพรไทยนะครับ พญารากหอมเป็นชื่อ พื้นเมืองของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ที่เป็นของไทยเรามาตั้งแต่โบราณ ไปดูแล้วในตำราใน YouTube ในเฟซก็ยังมีการปลูก ไม่มากครับครับท่านผู้ชมที่เราก็ได้เห็นตัวอย่าง อยู่ในกระถางเล็กๆ แล้วก็ การแนะนำเรื่องต่างๆนี้ก็ยังไม่ได้แพร่หลาย ก็ขอให้หลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วก็หากมีผู้ที่สนใจในการพัฒนาไม้มงคลหรือว่านต่างๆของประเทศไทยเราก็เอานะนำเรื่องราวสิ่งเหล่านี้ไปแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ได้นะครับ ยินดีครับ แล้วก็หากมีสิ่งไหนที่ท่านจะชี้แนะ เพื่อเป็นประโยชน์ กับบุคคลที่มีความสนใจทั่วไปก็กรุณา คอมเมนต์มาได้ครับยินดีครับเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับทุกทุกคอมเมนต์ของท่านคือสิ่งที่มีพลังครับที่เราปรารถนาและก็ขอบพระคุณอย่างมาก ครับเรากำลังนำเอาพระยารากหอมลงกล่องอย่างดี <laughs> อย่างดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อจะ เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆได้เห็นว่า เป็นยังไงค่อยๆใส่ลงไปนะครับยากนิดหนึ่งครับต้องประคับประคองไว้ไม่อยากให้ต้นไม้ต้นนี้ต้องเสียทรงแล้วก็ อยากจะให้ เอาไว้เป็นการศึกษาต้นไม้สมุนไพรด้วย สมัยสมุนไพรพญารากหอมที่บ้านใครมีก็อนุรักษ์ไว้ครับมันเป็นสรรพคุณที่มีคุณค่ามหาศาล ร้อยแปดประการจริงๆนะครับ การปลูกต้นไม้ที่เป็นสมุนไพรธรรมชาติเนี่ยเป็นการอนุรักษ์สิ่งเก่าๆที่คู่กับแผ่นดินไทยไว้ การทำสิ่งต่างๆให้สืบเนื่องต่อสืบต่อหรือว่าต่อยอดไปเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่มีความรู้ <coughs> มีความรู้แล้ว หากเรามีความเชื่อมั่นว่าต้นไหนคืออะไรแน่ก็นำมาแบ่งปันครับเพื่อนๆจะได้เป็น คู่มือวันหน้าลูกหลานอนาคตนะ เขาก็ได้ศึกษาคู่มือต่างๆหรือว่าได้ไปสืบต่อ จากต้นไม้ต่างๆเหมือนกับที่เราเคยพูดเรื่องพระยาว่านนะครับหลังจากพูดไปแล้วระยะหนึ่งก็มีผู้ที่มีความสนใจในเรื่องพญาว่านแล้วก็มีความรู้ต่างๆได้นำมาเผยแพร่ต่อกันเยอะมาก บางครั้งก็ได้นำมาทำเป็น ความรู้เพื่อให้นักศึกษา ที่เรียนการเกษตรได้เรียนรู้ เพื่อสมุนไพรไทยนี่มีสรรพคุณมหาศาลครับเป็น ทรัพย์ที่คู่กับแผ่นดินของประเทศไทยเรามาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ คิดว่าต้นพญารากหอมต่อไปก็อาจจะได้มีมีการ สนใจจากท่านผู้ชมที่มีความสนใจมีความรู้หลายๆท่านครับที่เป็นนักอนุรักษ์ว่านยาสมุนไพรต่างๆขอบพระคุณมากครับหากท่านได้มีข้อมูลหรือว่ามีคอมเมนต์มาหลังจากท่านได้ดูคลิปนี้ไปนะครับก็ขาดตกบกพร่องไงก็ ชี้แนะมาได้ครับยินดีครับเรียนรู้ no one is no old to learn ไม่มีใครจะแก่เกินเรียนครับตัวเราเองก็หกสิบเจ็ดปีแล้วตอนนี้แก่แล้วที่จริง แต่แก่แล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับ คนอื่นบ้างก็ได้เรียนรู้สิ่งดีๆจากน้องๆลูกๆหลานๆเรียนรู้บทที่เราสามารถที่จะนำมาพัฒนาประเทศชาติต้องขอบคุณอย่างน้อยก็เราได้รับหกร้อยบาทแล้วกำลังมีข่าวดีว่าจะได้เป็นเจ็ดร้อยไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร เราเองก็ไม่ได้ไม่ได้เสียใจเราขยันครับเดือนนี้ที่ผ่านมาก็ได้นำเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น กับหกร้อยบาทนะครับเงินคืนจากการทำงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยที่รัฐบาลหักภาษีไปแล้ว ผมได้คืนรัฐบาลจะคืนเงินให้เราอีกหนึ่ง หนึ่งหมื่น หกร้อยสี่สิบเก้าบาทจุดห้าสตางค์แต่เราได้มอบให้กับรัฐบาลแล้วครับเราไม่เอาคืนครับขอให้เอาไปใช้กับสถานที่ราชการต่อสิ่งหนึ่งที่เราได้คือและหนึ่งหมื่น รัฐบาลให้เราก็คงไม่มีสิทธิ์ได้หรอกครับเพราะเรามี ไม่มีมาตรฐานเรายังพอมีรายได้จากการขยันของคน ที่ เกษียณและมีความสุขครับ ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เรื่องสมุนไพรครับวันนี้เรากำลังกำลังช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตนะครับเพื่อนๆเราได้ปลูกเราเราทำคาร์บอนเครดิตเพื่อจะช่วยอนุรักษ์โลกครับแล้วขณะเดียวกันเราก็ไปพบต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ไป search ดูใน Google เขาชื่อว่าพระยารากหอมครับอยู่ในแปลงไร่สวนของเราก็หลายร้อยนี้น่าจะเป็นร้อยสองร้อยต้นครับเราก็จะนำเอาต้นพระยารากหอมเนี่ยมาโชว์แล้วก็มาเก็บอนุรักษ์ไว้ในสวนสมุนสวนที่จะเราใช้เป็นคาร์บอนเครดิตครับ คาร์บอนเครดิตก็คือการปลูกต้นไม้เพื่อ ช่วยให้ต้นไม้เนี่ยดึงดูดเอาซับคาร์บอนไดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ เติมพลังที่ดีให้กับโลกเพื่อไม่มีปัญหาสภาวะเรือนกระจกครับอย่างที่เราเห็นแล้วว่าไฟไหม้ต่างๆเกิดอุทกภัยทั่วโลกมามาจากสิ่งเหล่านี้มันมาจากโลกมันเปลี่ยนแปลงก็ปัญหาทะลุเรือนกระจกสภาวะ ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้อบก.ก็ กำลังทำงานเรื่องนี้กันอย่างขันแข็งขยันนะครับนี่เราก็เลยปลูกต้นไม้ด้วยแล้วเราก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขณะเดียวกันต้นไม้เราก็เพิ่มรายได้ในการสร้างคาร์บอนเครดิตแล้วเราก็จะปลูกชาวนำสมุนไพรมาเป็นชาสมุนไพร คิดค้น รูปแบบใหม่ๆเพื่อนำมาเป็นขวัญของขวัญแก่ทุกคนนะครับแล้วก็ตัวเองก็จะได้มีชีวิตวัยเกษียณอายุอย่างเนี้ย อย่างสนุกสบายสนุกสนานสะดวกสบายด้วยการเรียนรู้ no one is no old to learn ไม่มีใครจะแก่เกินเรียนครับสำหรับวันนี้เราก็กำลังให้ท่านได้เห็นว่านี่คือต้นพระยารากหอมครับเรากำลังปลูกต้นพระยารากหอม พร้อมๆกันนะครับ <laughs> วันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เรา เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเราก็จะ เอาอนุรักษ์ไว้ อีกระยะหนึ่งจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากที่ติดตามขอให้ท่านโชคดีครับพญารากหอมได้ลงกระถางเรียบร้อยแล้วครับ